ได้ข่าวว่าฮาร์ดแวร์เฮาส์มาเปิดสาขาใหม่ที่รังสิตนะครับพอดีผ่านไปผ่านมาทางนี้เดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูกันนะครับเดินผ่านประตูเข้าไปนะครับพี่ๆพนักงานก็ต้อนรับเป็นกันเองมากมากเลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศการกล่าวเปิดงานนะครับก็จะมีการเชิดมังกรด้วยนะครับพอเสร็จพิธีเปิดงานเปิดสาขานะครับผมก็รีบตรงไปยังโซนของ Polywood นะครับเพื่อจะไปดูประตูหน้าต่างเอามาไว้สำหรับทำบ้านนะครับที่นี่ก็จะมีตัวอย่างประตูทั้งภายในภายนอกนะครับประตูห้องนอนประตูห้องน้ำนะครับที่เป็น ยู พี วี ซี ให้เราได้เลือกได้ดูนะครับมากมายเลยนะครับ นอกจากประตูหน้าต่างวงกบประตูแล้วนะครับ Polywood ก็ยังมีชุดเครื่องครัวนะครับ อย่างเช่นเป็นพวกซิงค์นะครับหรือว่าเคาน์เตอร์ครัวนะครับ เป็นตู้เคาน์เตอร์แบบนี้นะครับ ก็มีให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตัดวงกบนะครับที่เอาไว้ให้เราดูสเปคของตัววงกบนะครับ ก็เดินดูอยู่สักพักหนึ่งนะครับ จริงๆ Polywood ก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ผมก็เลยขอแคตตาล็อกกับพี่ๆพนักงานเพื่อจะกลับเอามาดูที่บ้านอีกนะครับต้องบอกว่าที่ฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับของเขาเยอะมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืองานช่างงาน DIY หรือว่างานบ้านงานสวนนะครับมีครบครบเลยนะครับมาที่นี่รับรองว่าครบแน่นอนนะครับ